สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast กลเกมพยัคฆ์เฒ่า แตกแบงก์แยกพรรค จับตาระเบิดเวลาลูกใหม่ การแยกวง3ป.ที่จะไปต่อสู้กันในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไป เป็นเพราะแตกหักกันจริง หรือจะเป็นกลเกมสุดล้ำลึกของ3ป.บุรพาพยัคฆ์ ที่เตรียมรุกฆาตการเมืองผ่านยุทธวิธีรบ แยกกันเดินร่วมกันตีหรือไม่ เพราะจนถึงขณะนี้กฎหมายเลือกตั้งยังคงอยู่ในสภาวะสุญญากาศที่ค้างอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ว่าร่างพรป.เลือกตั้งสสขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากรัฐสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เกี่ยวกับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ที่ใช้จำนวนหาร 100 หาค่าเฉลี่ยสสพึงมี หลังสูตรคำนวณหาร 500 ถูกตีเช็คเปล่ากลางสภา หลังจากพิจารณาร่างพรป.เลือกตั้งสสไม่แล้วเสร็จภายใน 180 วัน เพราะแต่ละสูตรมีคนได้คนเสีย โดยเฉพาะสูตรบัตร2ใบหาร 100 ที่เข้าทางพรรคเพื่อไทย แต่บอนไซพรรคขนาดกลางขนาดเล็ก วิเคราะห์กันว่าชะตากรรมของพรรคพลังประชารัฐ ดูเหมือนจะกลายเป็นพรรคขนาดกลางในการเลือกตั้งครั้งหน้า จึงเกิดกระแสข่าวว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะแยกทางกันเดิน หลังมีข่าวสะพัดบิ๊กตู่จะทิ้งพลังประชารัฐไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ที่มีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นที่ปรึกษานายกเป็นหัวหน้าพรรคดึงคนประชาธิปัตย์ไปร่วมทัพ จนถูกมองว่าเป็นประชาธิปัตย์สาขา2สร้างรังใหม่ให้บิ๊กตู่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว รอแค่จังหวะที่บิ๊กตู่จะส่งสัญญาเปรี้ยงมาถึง พร้อมขนสสสายตู่ที่อยู่ในพลังประชารัฐไปเสริมทัพด้วย ส่วนบิ๊กป้อมยังคงอยู่พลังประชารัฐต่อไป และถูกมองเป็นฐานะที่มั่นโจทย์เก่าของพลเอกประยุทธ์ แต่ความเคลื่อนไหวนี้ถูกมองเป็นเกมที่มีแนวทางแตกแบงค์หรือไม่ด้วย ในการแยกกันเดินรวมกันตีของ3ป.บุรพาพยัคฆ์เนื่องเพราะเรตติ้งบิ๊กตู่ไม่ได้ fever เฉกเช่น 4 ปีก่อน แถมบรรดาบ้านใหญ่ก็ประเมินแล้วว่า ชื่อบิ๊กตู่ขายได้ยาก ส่งผลให้บ้านใหญ่เริ่มคิดย้ายพรรค สภาวะของพลังประชารัฐมีเลือดไหลออกเช่นกัน ดังนั้นหากบิ๊กตู่ออกจากพลังประชารัฐไป ก็อาจห้ามเลือดไม่ให้บ้านใหญ่ไหลออก และใช้บิ๊กป้อมเป็นศูนย์กลางบัญชารบ ระดมกระสุนเสบียงสู้ ส่วนชื่อบิ๊กตู่ที่ย้ายไปพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ใช้เก็บกับกระแสบิ๊กตู่ที่ยังมี FC อยู่และมีฐานเสียงในบางพื้นที่ควบคู่กันเช่นภาคใต้ แต่ที่เงื่อนไขสำคัญคือรวมไทยสร้างชาติจะต้องได้สส25 ที่นั่งขึ้นไป จึงจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกให้สภาลงมติได้ ซึ่งรวมไทยสร้างชาติก็ยังมีข้อจำกัด ยังไม่มีพลังเท่าพลังประชารัฐ จึงต้องดูว่าหลังบิ๊กตู่ไปร่วมทัพจะสร้าง power ให้พรรคขึ้นมาเทียบกับพลังประชารัฐได้ขนาดไหน ทำให้ท่าทีของบิ๊กป้อมไม่แทงกักจัดเต็มคาราเบลไม่ห้ามบิ๊กตู่ย้ายพรรคพร้อมเมินบรรดาสสที่จะย้ายตามบิ๊กตู่ไปด้วย แม้ว่าบิ๊กตู่พยักหน้ารับการตัดสินใจชัดเจนหลังประชุมเอเปกและย้ำว่ายังไม่ย้ายอะไรทั้งนั้น เมื่อโดนจี้จุดถึงแนวแยกกันเดินรวมกันตี ก็รีบตัดบทว่ายังไม่มีคำตอบ ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น ทั้งนี้บิ๊กตู่บิ๊กป้อมทราบดีข่าวทำนองนี้ยิ่งทำให้3 ป.บุรพาพยัคฆ์ละส่ำท่าทีของบิ๊กป้อมเมื่อโดนจี้ถึงสัมพันธ์3 ป.จะแยกกันหรือไม่จึงตอบในลักษณะบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นว่า ไม่แยก จะไปแยกกันอย่างไรเพราะสนิทกันมาเกือบ 30-40 ปี แต่งานนี้บิ๊กป้อมไม่ปฏิเสธการแยกพรรคชนิดที่ไม่มาเหนียมว่าก็แยกไปไม่เป็นไร ล่าสุดก่อนการประชุมครม.บิ๊กตู่บิ๊กป้อมก็ปิดห้องคุยกันจากนั้นก็มีภาพข่าวปล่อยออกมา เพื่อหวังสยบความเคลื่อนไหวในเชิงความขัดแย้ง ต่อมาภายในวงการประชุมครม.บิ๊กตู่พูดกลางวงตอนหนึ่งว่ากับพี่ป้อมก็ไม่มีอะไรไม่เครียด ไม่ทะเลาะกันอยู่แล้วความเป็นพี่น้องมันเลิกไม่ได้เรื่องอื่นก็ว่ากันไป อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้มีการพูดถึงสูตรนายกคนละครึ่ง ระหว่าง2 ป.ประยุทธ์ประวิตร ที่เป็นคนละ2 ปีแต่เมื่อแยกพรรคออกมาแล้วบิ๊กป้อมจะเป็นเอง4 ปีหรือไม่ งานนี้จะมีคำสัญญาระหว่างพี่น้อง3 ป.บุรพาพยัคฆ์หรือไม่เพื่อผ่องถ่ายอำนาจในช่วงเปลี่ยนผ่าน3 ป.ในช่วงปลายอำนาจ สถานการณ์ในอนาคตยังคงมีคลื่นลูกใหญ่รออยู่เพราะบิ๊กตู่จะเป็นนายกได้อีกเพียง2 ปี หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนับวาระนายกหลังรัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้ แต่หากพรรครวมไทยสร้างชาติได้เก้าอี้สสน้อยกว่าพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ถึงเวลานั้นบิ๊กตู่จะไปต่อรองขึ้นเป็นนายกได้อย่างไร และพรรคอื่นๆจะยอมหรือไม่ แม้จะมี 250 สวเป็นฐานกำลังสำคัญก็ตาม จึงเป็นอีกระเบิดเวลาในอนาคตอีกลูก ดังนั้นการออกมาพูดแบบตั้งใจของบิ๊กป้อม ชนิดที่เตรียมตัวมาก่อนจึงเป็นอีกแรงบีบที่ส่งไปถึงบิ๊กตู่ ที่ต้องมีความชัดเจนหลังบิ๊กป้อมโยนหินกุยทางให้แล้ว งานนี้พี่น้องสองปอประยุทธ์ประวิตรจะได้เคลียร์ถึงปัญหาลูกสมุนที่ไม่ถูกกัน โดยการจับแยกพร้อมกับวางแผนรบ จึงเป็นช่วงเวลาจัดขุนพลแบบเงียบๆรอเวลาลุกฆ่าเท่านั้นเป็นเกมล้ำลึกของสองพยัคฆ์เฒ่า ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ